โอเคครับ โอ้ย ลืมไป โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมหนอนครับ โอ้ย ปิง วันนี้ผมก็จะมาปาดหนอนใหญ่ให้ได้วันนี้ อ่าเสร็จผมแน่ เฮ้ย ไอพี่ส้ม รอด้วย จังหวะนี้แหละแดะเฮือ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 ตอนนี้ฉันเกิดมาแล้ว ฉันจะไปปาดหนอนตัวใหญ่ให้ได้ ตอนนี้เราต้องหาหนอนใหญ่กินประทังชีวิตครับ ปาดไม่ได้ก็เป็นสัมภเวสีครับ เป็นสายฟรีครับ มา โอ้ยโอ้ยโอ้ยอนาถอนาถโอ้ย วิ่งกับไป โอ้ย คะแนนสิบสอง โอ้ย เอ้ยโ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 อ้ยเจอหนอน เจอหนอน เจอหนอนใหญ่ครับ คะแนนล้านหนึ่งแน่ โอ้โอ้โอ้ยรอดรอดเอ้า ตาย มีส่งเสียง เฮ้ย ไม่ใช่สวง เสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ยหนอนลูกกวด หนอนลูกกวด ลูกกวด ผมต้อง อุ้ยหนอนส้มก็อยู่ข้าง เฮ้ยเฮ้ยของฟรีเลยโอ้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 ยปาดได้ปาดได้ ต้องอ้อมแล้ว ต้องล้อมแล้วอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ปล่อยแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ด้วย เฮ้ยผมล้อมหนอนส้มได้
Wow.
เสร็จผมแน่พี่อ่ะมาปาดผมสิพี่ไม่รอดไปหรอกโอ้ยังมีคนมาแจมครับ อุ้ย แล้ว โอเคครับ กินครับ อืม โตแล้วครับ ต่อไปก็หาตัวล้อมใหม่ครับ หรือนั่นก็ปาดครับ โอ้ย โอ้ย ตัวโคตรใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ย ตัวนี้น่าจะล้อมได้ครับ คะแนนเจ็ดหมื่นโอ้ไม่มีกับหัวโอ้สวย เอ้า ตัวแตกเลยตัวเหลืองเมื่อกี้แตกครับ เสียดายเลย ตัวที่น้อยตัวที่น้อย ลองเสี่ยงดูครับ รอดแล้ว รอดแล้ว รอดเฉยอุ้ย เกือบตาย หลวงพ่อช่วยผมเกมนี้ เข้าเลย เอาไม่ เอาไม่แล้วแต่เอาไม่น้อย เราต้องตามเอาไม่ลูกอมนะ ธรรมดาเลย คือมันอะไร เวียดนามเวียดนามเวียดนาม ตามไอ้นี่จะร้องผมอุ้ยตัวแตกกูท่าน โอ้ no อุ้ยลูกกวดแตกโอ้ อุ้ย โอ้ เจริญ เฮ้ยโอ้ยตอนนี้คะแนนแสนหนึ่งแล้วครับ โอเคนึกว่าหางคนอื่น หางตัวเองโอ้ยหลอนแล้วช่วงนี้ โอ้ไม่มีปาดขวาเลยหนีหนอนเด็กโอ้ หนอนเด็กยั้วเยี้ยไปหมดเลย ครับโอ้ย โคตรเยอะ โอ้ ยังมีอีกโอ้โห ผมมุดเลย ไอเลิฟช่องแคบ อายไม่ได้แดกหรอกพี่ใครมันจะเข้าไปเลยอู้ความเร็วคูณสองเหรอนี่ ต้องกลับไปเอาปาดขวา โอ้ย เยอะ เยอะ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  แตก พี่ผมอ้อมกินได้หมดเลยนะเนี่ย อ้าวมีแค่นี้เองเหรอ ต้องหาหนอนอ้อมแล้วครับ ต้องสังหารลูกกวดให้ได้ครับ ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ย ได้กินนี่คุ้มแน่นอนครับโอ้ผมฆ่าพวกตัวเองครับ อามวยน้อย โอ้ยสเปนสเปน อาลีอาลีอาลี เจออาลี อ่าอาลีแตก อินโดนีเซียน้อย เฮ้ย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 เครื่องแรงเครื่องแรง เครื่องแรง โอ้ เกือบ เกือบแล้ว โอ้สปีดกับบ่มี โอ้ยมันยังมีตัวต่อ ใส่น้ำมันดีเซลแน่นอนครับ สมเครื่องตัดหญ้าเอาเดี๋ยว โอ้ตายงู